ทุกคนต้องจับตาดูดีๆแล้วแหละคำนี้ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโมในเพจนะโมจะเที่ยวละกะช่อง YouTube นะโม Tunwa ได้ค่ะ มือนี้จะเขาครัวค่ะเลยอยากมาเห็นทุกคนเบิงว่ามือนี้สิกินเมนูหยังละกะมีหยังที่แบบพิเศษบ่ถามแม่ถามน้องว่าอยากกินหยังแน่แต่ว่าโมมีเมนูในใจแล้วถ้าน้องบอกว่าบ่อยากกินเมนูที่โมอยากกินโมต้องบังคับให้น้องกินให้ได้แม่ก็ต้องกินแต่ว่าเดี๋ยวไปถามมึงก่อนโด
โอ้
ทำอะไร
เล่นเกมอยู่
มื้อนี้เอื้อยคึดมันอยากเฮ็ดกับข้าวโดอยากกินหยัง
กิน
TikTok ซดน้ำร้อนๆหม้ออากาศแนวนี้
ต้มไก่
ต้มไก่อีกแล้วบ่มีไก่แหม
แม่นบ่ เฮ็ดหยังเฮ็ดเลยซั่นกินได้เบิด
กินได้เบิดแม่นบ่
อืม
โอเคแจ่วฮ้อนละกัน
ได้
เดี๋ยวเอื้อยสิไปถามแม่ว่าแม่อยากกินหยังตกลงเฮาสิกินแจ่วฮ้อนเพราะว่าบรรยากาศเย็นๆแบบนี้ควรสิซดหยังร้อนๆค่ะแจ่วฮ้อนหม้อไฟแต่ว่าเดี๋ยวไปถามแม่ก่อนว่าแม่สิกินหยังเล่นเกมบ่
แม่นแม่นแม่น
โสดครับโสดครับ มันแบบเขินแม่ หิวข้าวไหม
หิวจ้ะ
หิวข้าวไหมกินอะไรดี
กินหยังก็ได้
เนี่ยเป็นอีหยังที่แบบว่าอยากมังเลยกินหยังก็ได้เมื่อกี้โมไปถามน้องน้องก็บอกว่ากินหยังก็ได้
เฮ็ดเลยซั่นกินได้เบิดกินได้เบิด
โมกินหยังโดกินอันนั้น
อืมกินหยังก็ได้
แม่โมเป็นคนง่ายๆกินหยังก็ได้แต่ว่ากินอันนี้บ่บ่อยากกินอันนี้บ่บ่อยากแต่ว่ากินหยังง่ายๆโมกับน้องคุยกันว่าสิกินแจ่วฮ้อนเดี๋ยวโมจะออกไปซื้อมามันจะง่ายซื้อพวกซุปพวกเนื้อมาแล้วก็ค่อยซื้อเนื้อมาเพิ่มอีกเทื่อนึงโอเคกินหยังก็ได้เป็นเมนูที่แบบคนที่ต้องหามันคิดยากว่าแบบซื้อหยังก็ได้วะมันต้องระบุมาว่าอยากกินหยังนะทุกคนเดี๋ยวเรามาปาร์ตี้จิ้มจุ่มหม้อไฟกันนะคะช่วงบ่ายอากาศเย็นๆแบบนี้เจอกันค่ะ เฮ้ทุกคนโมกลับมาแล้วค่ะแล้วก็กลับมาพร้อมกับแจ่วฮ้อนหนึ่งชุดแล้วก็ซื้อเนื้อมาเพิ่มค่ะแล้วก็มีผักที่แบบหลายค่ะคือทุกคนนั่งตั้งหน้าตั้งตา <laughs> ถาโมกินแล้วตอนนี้คือน้องแบบหิวหิวเริ่มกินกันดีกว่าที่โมซื้อมาเป็นชุดเนื้อก็จะมีเนื้องัวมีสไบแล้วก็ มีหมูหมักมีสามชั้นแล้วก็มีไข่แล้วโมก็เอางาขาวอะโรยโรยโรยเพราะว่าเวลาเราเอาไปเนี่ยมันจะมีความหอมๆของงาโมมักอันนี้น้ำจิ้มที่เขามาเป็นชุดนะ ก็จะมีน้ำจิ้มมีผักค่ะผักหลายอันเนี้ยผักแพรวหอมมีกลิ่นหอมเวลากินกับแจ่วฮ้อนนี่คือจะแซ่บแซ่บแล้วก็มีขึ้นฉ่ายมีต้นหอมผักชีมีอันนี้ผักหอมเปรย์ผักชีใบเลื่อย
ขึ้นฉ่าย ผักชีฝรั่ง
ผักกะหล่ำผักกาดทั่วๆไปตอนนี้หม้อก็เดือดได้ที่แล้วค่ะเดี๋ยวเข้ามา เริ่มเลย เดี๋ยวเอาเป็นเนื้อลงก่อน อ่ะฉีกใส่เลยจ้ะอยากยังลงเลยทุกคนค่ะดูสิ มันนุ่มแบบหนึบหนับหนึบหนับมากเอานะ1 2 3ใส่ลงไปเลยจ้ะแล้วก็ตามด้วย3ชั้น ใส่ผักหน่อย อุ๊ย หอม แม่ดมเบิ่ง กินวะ โอเคค่ะ ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างรอนะ โมจะไม่ให้แม่กับน้องนั่งรอแบบมือใดสิเดือดเนาะ เพราะว่ามือนี่โมมี่ นี่เลย เล่รสใหม่ค่ะ เป็นกินแจ่วฮ้อนหม้อไฟ คือจังเฮากินอยู่ตอนนี้เลย เดี๋ยวเฮามากินระหว่างถ่าหม้อเดือด อ่ะ ให้คนละห่อเลย นี่ หอมมาก อ่ะ ได้ๆแกะๆเลย เดี๋ยวเฮามาชิมกัน คือเฮาชอบกินแจ่วฮ้อนก็ได้ เพราะว่าคือจังเฮากินแจ่วฮ้อนหม้อไฟแบบอีหลีเลย อุ้ยเฮ็ดหน้าฟิน รสชาติเข้มข้นค่ะ เข้มข้นแล้วก็
เหมือนกินแจ่วฮ้อน
เหมือนกินแจ่วฮ้อนเลยเนาะ เพราะมันเป็นกลิ่นแจ่วฮ้อนหม้อไฟ
มันได้กินของใบหูดหอมบวกผักอันเนี้ย
ผักแพรว
แม่นบักแพรว
หอม
ขึ้นดังหอมครับ
ทุกคนคือเพลินกับการกินเลมาก เพราะว่ารสนี้อร่อยมาก รสชาติจัดจ้านถึกใจค่ะ บ๊ายบายสีผู้ใดแบบอยากกินแจ่วฮ้อนแต่ว่ายังบ่อยากไปซื้ออยู่ร้านมาให้กินโมแนะนำเป็นเล่กินแจ่วฮ้อนหม้อไฟ นอกจากนั้นเขายังมีอีกรสหนึ่งก็คือช่วงบ่ายๆที่เขาง่วงๆนี่ รสมะนาวแซ่บซีดลองชิมเบิ่ง เอาแม่ คนละห่อรสนี้จะเป็น feel คือจังแบบว่าช่วงเฮาบ่ายๆง่วงๆถ้ากินเล่รสมะนาวแซ่บซีดตัวนี้เข้าไปก็คือสิซื่นเลย ก็คือสิซื่นเลยซื่นภาษาอีสานถ้าแปลเป็นภาษากลางก็คือ
สดชื่น
จะสดชื่นเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนเราอ่ะกินแบบย่ำบักนาวอ่ะแม่ เอาบักนาวไปข้นใส่บักพริกใส่หยังอะแล้วมันสิแบบเปรี้ยวๆสดชื่น เป็นไง
มันยำเหมือนยำมันน้ำยำ
มันจะมีความแบบเปรี้ยวๆเนาะ เปรี้ยวจากมะนาว เปรี้ยวๆเผ็ดๆสไตล์แบบ
มะนาว
ไทยๆ อร่อย
กินบักนาวมันดีขึ้นดังเลยครับ
กินบักนาวมันสิขึ้นดังน้องน้องอ่ะให้โดรีวิวโดดเป็นจังไดกินเข้าไปแล้ว
กินเข้าไปเนี่ยกินบักนาวมันดิ ตบขึ้นมาดังเลยครับยำยำพอสิอื่นปุ๊บเนี่ยมันสิมีหวานหวานหวานมานำแซ่บพี่น้อง
แซ่บพี่น้องแซ่บ หมอเดือนยังนี่
กำลัง
ถ้าเข้ามันเหลือคนละ feel แต่ว่าแซ่บแซ่บคนละ feel เรียกน้ำย่อยก่อนกินแจ่วฮ้อนหม้อไฟของจริงเป็นการเรียกน้ำย่อยโดยการกินเลกินแจ่วฮ้อนหม้อไฟนะคะคนบางอย่างแล้วมันเหนื่อยเลยอ่ะ ฮะ อร่อยเมื่อกี้เคยเห็นโดกินเข้าไปแล้วโดเฮ็ดแบบ ใส่ลองเฮ็ดใส่กล่องดูที่ตอนโดกินรอบแรกแล้วโดเฮ็ดหน้าแบบ เออ <laughs> แซ่บอีหลีอันนี้แซ่บอีหลี อ่ะน่าจะเริ่มดีแล้ว เป็นแต่แซ่บอยู่เด้ น่าจะได้แล้วนะเดี๋ยวลองชิมก่อน
เออนั่นแหละ เอาช้อนให้ผมไม่ได้
บอเดี๋ยวเอ่ยลองชิมก่อน เอ้ยเนื้อ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมน้ำจิ้มกันนะคะ ร้อนฮอต อร่อย คือกันเลย คือกันเป๊ะเลย แต่ว่าอันนี้จะมีความแบบว่ากลมกล่อมกว่า
มันครบรส
เอออันเนี้ยมันครบรสแต่ว่าอันนี้มันจะมีความแบบเขาก็จุ่มน้ำมากไงแต่ก็อร่อยเหมือนกันแสดงว่าเล่อะเขาแบบเฮ็ดกินเนี่ยกินแจ่วฮ้อนหม้อไฟนี่ออกมาได้แบบดีมากๆเลยอะเพราะว่ามันแบบกลมกล่อมมากๆ
มันจะครบรส มันชัดเจนมากครับกินปุ๊บรู้เลย
คือบ่เบิ่งแบบบ่เบิ่งหน้าซองก็ได้ว่าเป็นกลิ่นหยังคือก็รู้เลยว่าเป็นกลิ่นแจ่วฮ้อนหม้อไฟเดี๋ยวลองชิมน้ำจิ้มอันนี้ดู
หลังซ่องยังรู้เลย ฮ้อนบ่
หอม โหแบบซีซัดแซ่บจริง อร่อยจริงๆเพราะว่าแจ่วฮ้อนร้านนี้โมไปซื้อมาเป็นร้านเด็ดของสารคามอยู่แถวๆสะพานนี่แหละคนแถวนี้น่าจะรู้มันดังเรื่องเนื้อเปิด24ชั่วโมงผ่านไปผ่านมาก็แวะกินได้ค่ะทุกคนคะอันนี้เป็นหมูนะคะนุ่มมากบอกเลยทุกคนต้องจับตาดูดีๆแล้วแหละคำนี้ อ้าวหาย
<laughs> เอาไหม
อ้าวหาย
เอาไหมเอาไหม
คือเนื้องัวนะมันสามารถกินแบบบ่สุกคักก็ได้แต่ว่าเนื้อหมูเราบ่สามารถจะกินแบบนั้นได้เนื้องัวนี่โมจะบอกเคล็ดลับเลยถ้าแบบอยากให้เนื้อมันนุ่มๆเวลากินน้ำเดือดๆแล้วจุ่มลงแบบแป๊บเดียวเอาขึ้นแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มนี่มันสิแบบมีความแบบนุ่มๆแบบเนื้อมันจะนุ่มมากๆแบบมันจะหวานแบบแซ่บอะเนี่ยสั่นก็ได้แล้วคำนี้บ่ต้องคิดหยังหลายค่ะฮ้อนแท้ๆ ดี ตอนนี้แม่อยากจัดหม้อไฟให้เป็นคือจั่งในรูปที่สวยงามนี่เด้อค่ะ <laughs> นี่สิ่งที่คิดนี่ความเป็นจริง แม่เฮ็ดหยัง
เอาไปในรูปมันนะ
ได้อยู่ได้อยู่คือกันเนาะคือกันบ่คักเลยคือกันบ่ทุกคนคือกันเนาะ คือกันแม่ เฮาใกล้สิอิ่มแล้วเด้กินจนจะอิ่มแล้วแม่เพิ่งแบบว่าเฮาลืมใส่ใบมะกรูด แม่ก็เลยไปเก็บมาที่เก็บมาบ่แม่นของเฮาพร้อมเด้ของไผแม่
ของเฮานี่ล่ะของเฮานี่ล่ะ
ของข้างบ้าน โอเคค่ะทุกคนคือว่าโม่ใส่หมูไปหลายแล้วไฟมันบ่เดือดมันก็เลยต้องทาโดนจักหน่อยสำหรับผู้ใดที่บ่อยากทาโดนก็คือตามที่โม่บอกไปเล่กินแจ่วฮ้อนหม้อไฟตรงนี้มากินแทนก็ได้ค่ะแล้วก็ยังมีรสมะนาวแซ่บซีดผู้ใดที่มักรสใดกับลองไปซื้อมาซิมเบิ่งมื้อนี้โม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปเดี๋ยวให้น้องกับแม่ลาคุณผู้ชมก่อนบอกคุณผู้ชมว่าโม่เฮ็ดแซ่บปานใดแจ่วฮ้อน
แก้เผ็ด
แซ่บแซ่บ
น้าแม่แบบแซ่บแซ่บ <laughs> โดแซ่บบ่
แซ่บแซ่บครับแซ่บ
น้องว่าเป็นคนตรงๆค่ะมื้อนี้โมกับน้องกับแม่แล้วก็แจ่วฮ้อนก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะคลิปหน้าจะเป็นหยังกะฝากติดตามด้วยค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายแน่บ๊ายบายแน่ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจนะโมจะเที่ยวแล้วกะกดติดตาม YouTube ด้วยค่ะนะโม Tunwa นะคะเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย